สวัสดีครับผมออฟจากครัวตู้กับข้าวนะครับวันนี้เนี่ยผมมีสูตรไก่ทอดนะครับที่ผมใช้ขายอยู่ในร้านครัวตู้กับข้าวนะครับมาฝากทุกๆคนนะครับ เป็นสูตรง่ายๆครับใช้เครื่องหมักน้อยมากครับแถมออกมาเนี่ยกรอบอร่อยเด็กทานได้นะครับผู้ใหญ่ก็ทานดีวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับใช้เวลาในการทำก็น้อยทอดแล้วน้ำมันไม่ดำด้วยนะครับจะมีเครื่องปรุงและวิธีทำยังไงไปชมกันครับ และนี่ก็คือ หน้าตา ไก่และเครื่องปรุงที่ผมใช้นะครับในร้านครัวตู้กับข้าวนะครับที่ ผมทำการขายอยู่ทุกวันนี้นะครับจะมีแค่นี้เลยครับรสดีไก่นี่ครับรสดีไก่นี่อย่างแรกแล้วก็ แป้งชุบทอดปรุงสำเร็จนะครับ ของรสดีแล้วก็ปีกกลางนะครับที่จริงเนี่ย จะใช้เป็นน่องหรือว่าจะใช้เป็น ปีกกลางติดปีกบนก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมจะใช้ทั้งหมด400 กรัมนะครับเริ่มต้นด้วยเนี่ยนำไก่ไปล้างน้ำก่อนนะครับผม ล้างให้คราบในส่วนของ เมือกต่างๆครับที่เราซื้อมาเนี่ยออกก่อนนะครับ ล้างทั้งสองน้ำก็พอครับ ต่อไปนะครับเราเอาไก่ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมาบั้งนะครับวิธีการบั้งก็ง่ายๆเลยครับ จะบั้งถ้าเกิดเอาหนังขึ้นด้านบนนะ บั้งอย่างนี้นะ นี่ครับ แค่นี้เลยครับ บั้งตามแนวกระดูกเลยครับตรงกลางกระเว้านี่แค่นี้เลยครับบั้งแค่นี้เลย เวลาหมักมันจะได้ซึมเข้าเนื้อนะครับ อร่อย ครับต่อไปไปดูวิธีการหมักกันเลย ครับต่อไปก็เป็นวิธีการหมักนะครับผมใช้รสดีนะครับอันนี้คือไก่400 กรัมนะครับเท่ากับว่าเราต้องใช้เนี้ย ทั้งหมด4ช้อนครับผม ใส่ไปเลย ครับ เอาพอดีพอดีนะครับ นี่ไม่ต้องล้นพอดีพอดีใส่เลย1 2 3 4แค่นี้เลยครับแค่นี้เลยขออนุญาตใช้มือนะครับมือเนี่ยผมล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเลยครับนี่ คลุกให้เข้ากัน ให้ในส่วนของ ผงรสดีนะครับละลายแค่นั้นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อครับ ต่อไปก็ เป็นขั้นตอนของการนำแป้งชุบทอดนะครับปรุงสำเร็จนะครับ มาใส่ลงในไก่นะครับโอเคไก่เราก็หมักครบ10 นาทีแล้วนะ วิธีนี้นะครับจะเป็น แป้งชุบทอดปรุงสำเร็จนะครับรสดีกับน้ำเย็นจัดนะครับนี่น้ำผมใส่น้ำแข็งมาแล้ว โอเคครับ แล้วเราจะใส่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมจะใช้ตาชั่งนะครับเป็นการตวงเลยวิธีการใส่นะครับดู ด้านท้ายได้เลยนะครับเราใส่ตามนี้เลยนะครับนี่เขาจะมีบอกอยู่นะครับ จำตัวเลขข้างหลังถุงนะครับจะง่ายที่สุดครับผม36นะครับ36 กรัมใส่ลงไป โอเคครับ น่าจะได้แล้วล่ะ โอเคครับ36นะ โอเคต่อไปเป็นน้ำ เนี่ยเราใส่ที่64นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมไม่ใช้มือนะครับขออนุญาตใช้ช้อนนะครับเพราะมันจะเปิดมาก นี่ครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับนี่ดู มันจะเป็นการเคลือบๆนะครับเคลือบๆของแป้ง นี่ครับมันจะละลายพอดีเลยเห็นไหมครับ ลงตัวเป๊ะๆครับสูตรนี้ลงตัวมากดูครับ มันจะละลายพอดีเลยนะครับนี่ดู ครับนี่เห็นไหมดูแป้งครับจะเคลือบไก่พอดีเลยนะครับ แล้วก็พอปรุงเสร็จเนี่ยสามารถนำไปทอดได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันเลยครับผม เป็นในส่วนของการทอดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะจุดไฟกันนะครับเป็นไฟกลางค่อนแรงนะครับ โอเค ใส่น้ำมันลงมาเรียบร้อยแค่นี้พอ เดี๋ยวรอน้ำมันรอสักครู่หนึ่งครับผม โอเคครับนี่ผมจะให้ดูไก่ที่ หมักไว้อีกทีนะครับนี่หน้าตาจะเป็นในลักษณะนี้นะครับนี่ไก่ที่หมักไว้นะครับ โอเค มาทอดกันเลยครับไปได้แล้ว ผมจะลงก่อนนะครับครึ่งหนึ่ง ครับใส่ลงไปเลยนี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ โอเค ใส่ลงไปครับค่อยๆใส่ลงไปนะ โอเคครับ ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับใส่ไว้อย่างนี้ก่อนเลย โอเคครับ ทอดต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ทอดมาถึงในส่วนของชุดสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด10ชิ้นนะครับ สังเกตดูนะครับว่าในกระทะเนี่ยน้ำมันยังใสอยู่เลยนะครับสูตรของทางร้านเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ทอดไปแล้วเนี่ยสามารถเอาน้ำมันเนี่ยมาใช้ต่อในอย่างอื่นได้นะครับเช่นจะไปทอดไข่หรือจะทอดไก่ต่อก็ได้นะครับสังเกตไหมน้ำมันยังใสอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่ผมทอดไก่มา2ชุดแล้วนะครับเนี่ยนี่เป็นชุดที่2แล้วนะครับ เนี่ยสียังสวยนะครับดูน้ำมันนี่ยังใสอยู่เลยนะครับและไก่เนี่ยก็สีเหลืองสวยน่าทานมากๆนะครับ เดี๋ยวรอสุกนิดนึงนะครับจะเสร็จแล้ว ครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมปิดไฟแล้วโอเค นี่ครับนี่คือไก่นะครับดูครับ โอ้โหสีสันสวยงามมากครับน่าทานสุดๆครับ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะครับ โอ้ดูครับ แล้วดูน้ำมันนะครับน้ำมันยังใสอยู่เลยนะครับ ดูน้ำมันครับดูน้ำมันน้ำมันยังใสอยู่เลยนะครับยังเห็นก้นกระทะอยู่เลยนะครับสีสันสวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเรียกแม่บ้านกับลูกชายผมมาชิมนะครับผม
ชิมแล้วนะ
โอเค
อื
กรอบไหม
มกรอบ
อร่อยไหม
อร่อยแบบ ไม่เค็ม คือกำลังดีไม่เค็มไม่หวานแล้ว
โอเค
คือเด็กๆทานได้แน่นอน รสชาติอร่อยถ้าอยากจะให้เพิ่มรสชาติอร่อยกว่านี้ก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ อร่อย
อร่อยโอเคนะครับก็เป็นสูตรของทางร้านเรานะครับร้านตู้กับข้าวเราเองนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะความกรอบนี่แน่นอน
โอ้โห
ไงอร่อยไหมครับ
โอ้โห
โอเค
อุ้ยสุกไหมสุกนะสุกทั่วถึงเลยบางที่เขาทอดแบบข้างนอกกรอบข้างในไม่สุก
นี่ครับ นี่ ความสุข
หรือบางทีข้างในสุกข้างนอกก็ไม่อะไร นี่พอดีเลยเนี่ย
เอาไปทำทานเล่นก็ไม่มีปัญหานะครับเอาไปทำเลี้ยงได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทอดแล้วกระทะไม่ดำด้วยนะครับโอเคหรือจะนำไปต่อยอดนะครับขายก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
ใช่ สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับกันสวัสดีครับโอเค
มือเพื่อน
อร่อยอร่อยโอเคครับ นี่ไก่ทอดครับ
หัว แป้งร่วง